ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลานะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะจ๊ะวันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะ ในคลิป random นะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่าในค่ำคืนนี้นะคะ หัวใจเขาเป็นอย่างไรนะ เป็นคลิปสั้นๆเป็น random นะคะในค่ำคืนนี้นะ หัวใจของเขาเป็นอย่างไรค่ะ เรามาดูด้วยไพ่ฟังใจเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาฟังหัวใจของเขาไงนะ ในค่ำคืนนี้หัวใจเขาเป็นอย่างไรนะจ๊ะ เป็น random นะจ๊ะ random ก็คือไม่ต้องเลือกไพ่ คลิปนี้เป็นของคุณหมดเลยนะจ๊ะ ทำนายกัน ในค่ำคืนนี้เจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน เขาใจของเขาเนี่ยโทรมมากๆ มันถูกบีบหัวใจให้เจ็บปวด ในค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคนที่ เป็นตัวของตัวเองสูงมาก เขาคิดถึงคุณคนที่แบบไม่จำเป็นจะต้องเลิศเลอ perfect อะไรมากมาย แต่ก็เป็นคนที่แบบถูกอกถูกใจเขา ในค่ำคืนนี้เขาก็ต้องทำงานเหนื่อยหนัก เหนื่อยหนักมากๆ แต่ว่าก็ ยังคิดถึงคุณอยู่ ในค่ำคืนนี้เขา อยากจะถามฟ้าเหลือเกิน ว่า คุณกับเขา จะได้สมหวังในความรักกันหรือไม่ มันมีความที่แบบว่า คิดถึงมากๆเลยในค่ำคืนนี้หลับตา หลับตาก็เห็นแต่หน้าคุณ คนบ้านเดียวกันแบบอยากจะไปหาเลยอ่ะ คนบ้านเดียวกัน หลับตาก็เห็นแต่หน้าคุณอ่ะ เห็นหน้าคิดถึง อยากไปหา อยากจะไป มีกิจกรรมร่วมกันทำอะไร มีอะไรทำร่วมกัน นะ คิดมากวิตกกังวลเลยแบบ ไม่รู้จะเอายังไงดีอ่ะ เพราะว่าคิดถึงมากแล้วก็ไม่กล้า take action แต่ก็อยากถามฟ้านะ รู้ไหมว่าเขาอ่ะปล่อยหัวใจของเขาให้คิดถึงคุณ เหมือนกับว่าเขาฝืนมามากแล้วอ่ะ แต่ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณเขาก็ปล่อยหัวใจให้คิดถึงคุณ แล้วก็อยากกอดคุณมากๆ ขอกอดหน่อยได้ไหมคืนนี้ คืนนี้อยากมาหาด้วยนะ อยากมาหาแล้วก็ อยากกอดมากอดให้มันชุ่มปอดชุ่มใจสักครั้ง ส่องแล้วก็เห็นรอยยิ้มหรือนึกถึงคิดถึงรอยยิ้มของคุณ แล้วมันแบบ มันมีความละมุนน่ะอยากกอด ขอกอดหน่อยได้ไหม แต่เคยมีประเด็นเคยมีปัญหากันไปนะก็คือแบบก็เจ็บปวดหัวใจอยู่ที่เราไม่ได้เคลียร์ใจกันมีปัญหากันไปอ่ะไม่ได้มีความสุขนะ ฉันอยากเขาก็อยากให้ คุณกับเขาเป็นครอบครัวเดียวกันอยากสร้างอนาคตสร้างครอบครัว คุณน่ะคือความสุขของเขาอ่ะหัวใจเขาอ่ะคือมีแต่คุณอ่ะนะมีแต่คุณ มีแต่คุณมีแต่คุณเท่านั้นเลย นะหัวใจเขาจะหมั่นคอยดูแลรักษาหัวใจของเขาเพื่อคุณถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีประเด็นมีปัญหาหรือ take action อะไรไม่ได้ก็ตามแต่ เขา จะมีแต่คุณเขาจะปล่อยให้เรื่องระหว่างทางเนี่ย แบบเป็นแบบศึกษาดูใจกันไปก่อนดูกันไปก่อนดูคุณไปก่อนว่าคุณจะยังไงนะ แต่ก็คือเขาก็จะคอยสอดส่องดูแลคุณนะเขาไม่เคยทิ้งคุณ เขาจะคอยดูคุณตลอดไปคอยดูแลและ support อยู่ห่างๆแต่ว่าไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้เข้ามาใกล้ชิด ไม่รู้สิคือคืนนี้เขา คิดถึงคุณมากอะ่ะ มันมีความแบบ ยอมมากๆเลยคนเนี้ย แบบเผด็จใจเขาได้คือใจเขาเนี่ยเป็นคนที่แน่นหนักมากมากๆเลยในเรื่องของความรักแต่ คุณคือคนเดียวที่ทำใจ พิชิตใจเขาได้แล้วเขาอ่ะก็อยากพิชิตใจของเธอนะสู่กลางใจเธอเขาก็อยากจะพิชิตใจคุณเหมือนกันนะ ตอนนี้นะเขาคิดถึงคุณมากๆก็เลยหันไปเปิดเพลงฟังแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขแบบ มีความสุขได้เพราะว่าเพลงรัก เขาฟังเพลงรักแล้วเขาอยากส่งให้คุณด้วยนะรู้ไหมแต่เขาก็ไม่ส่งเพราะว่าอย่างว่าแหละสถานการณ์มันเจ็บปวดหัวใจอยู่แบบ มันทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ เพราะว่าสถานการณ์มันเป็นงูเห่านะชาวนากับงูเห่าแต่ว่าสถานการณ์จะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้แหละ แต่พลังความรัก ของเขามีล้นล้นมาก เขารักคุณแต่ว่ามันเป็นเล่นของสูงมันทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่คิดถึงคุณ แอบรักคุณคิดถึงคุณและอยากให้มีเรื่องมหัศจรรย์ อยากมาหาคุณมากๆเลยคืออยากจะแบบ วาร์ปมาเลยอะวาร์ปมาหาคุณแล้วก็แบบกอดคุณแล้วก็จูงมือคุณตอนนี้เขาเป็นทุกข์มากๆเลยนะแบบ ในค่ำคืนนี้แหละ ในค่ำคืนเนี้ยหัวใจเขาแบบ เป็นอย่างไรใช่ไหมหัวใจเขาโหยหาเพียงแต่เพียงคุณ คุณไปอยู่บนหัวเขาอยู่ตลอดเวลา คุณอยู่ในหัวเขาตลอดเวลาจนเขา รู้สึกเจ็บปวดหัวใจ เขาอยากให้คุณเป็นเจ้าสาวไฉไล เขารักคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าถ้าเกิดเขาบอกคุณได้เป็นคำพูดเนาะ เป็นคำพูดแล้วเขาอยากจะบอกอะไรคุณ ด้วยไพ่ Love นะ ด้วยไพ่ Love นะจ๊ะ If you know what love is ไม่ใช่ if you know If I know what love is is because of you ฉันน่ะได้รู้จักความรักนั่นก็เพราะคุณเลยนะ รู้ไหม เนี่ยเขาอยากจะบอกคุณแบบนี้ จริง จริงๆ You have no idea how much I love you คุณไม่รู้หรอกว่าฉันน่ะรักคุณแค่ไหน ว้าว นะคะ Between us is the soul connection ระหว่างเรา คือความ ผูกพันทางจิตวิญญาณนะ รู้ไหม นะคะ Is it the good feeling that we have for each other มันคือความรู้สึกดีๆ ที่เรามีต่อกันนะ I will still love you even though I won't get anything in return ฉันจะยังคงรักคุณ ถึงแม้จะไม่ได้รับอะไรตอบแทนก็ตาม ว้าว เป็นรักที่บริสุทธิ์ใน แค่ You are my dream come true คุณคือฝันที่เป็นจริง ของฉันเลยนะ I will forever remember you in my heart ฉันจะจดจำคุณตลอดไปโอ้ยทำไมต้องจดจำด้วยล่ะเพราะอะไรล่ะนะคะ มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรคุณด้วยไพ่ ศักดิ์สิทธิ์นะเขาอยากบอกอะไรคุณด้วยไพ่ศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ ก็คือ สรุปก็คือเขาตอนในค่ำคืนนี้นะ หัวใจเขาเป็นอย่างไรใช่ไหม หัวใจเขานะทรมานมากๆ ทรมานที่ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้น้ำตาไหล แล้วก็อยากมาหาคุณอยากมีแบบเหตุการณ์ที่จะมาหาคุณได้โดยสะดวกนะคะ ได้โดยอิสระแล้วก็มากอดคุณด้วยความรักอันที่แท้ทรูนั่นเอง และสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็ประมาณนี้นะคะ มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรคุณอีกด้วยไพ่ศักดิ์สิทธิ์นะ Positive Mission เขาอยากให้คุณดูแลตัวเองนะ อยากให้คุณคิดไปในเชิงบวกอะคือไม่อยากให้คุณคิดลบกับเขาอย่างเช่นเนี่ยเขาจะยังคงรักคุณถึงแม้ ไม่ได้รับอะไรตอบแทนก็คือเขาก็ยังแบบยืนยันว่ารักคุณโดยบริสุทธิ์ใจแล้วเขาก็อยากให้คุณนะ ให้คุณดูแลตัวเองไม่ให้คิดมากให้แบบมีความสุขที่สุดอะไรแบบนี้นะ อยากให้คุณแบบ คิดบวกๆเข้าไว้ไม่อยากให้คุณคิดมาก <coughs> อะไรแบบนี้นะ Connect with the earth นะเขาก็อยากให้คุณแบบ เชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระสวดมนต์นะแล้วก็ทำจิตทำใจให้สบายอะไรแบบนี้นะคะ Be still นะคะ Be still ก็คือเขา เขาอยากให้คุณ แบบ เข้าหาเขาอ่ะอย่าทอดทิ้งเขาอย่านิ่งดูดายนะคะ Chanting ก็อยากให้คุณนะทำสมาธิ นะสวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้สบายแล้วก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณแล้วเขาก็อธิษฐานนะเขาก็มีการนั่งสมาธินะคะทำบุญหรือทำบุญอะไรก็ได้เขาก็มีการอธิษฐานให้คุ้มครองคุณนะเขาไม่ได้นิ่งเฉยดูดายนะ Connect with your ancestor นะคะก็คือเขาก็เชื่อมต่อกับ บรรพบุรุษก็คือเขาก็อยากแบบ อยากให้คุณดูแลพ่อแม่แล้วเขาก็จะเข้าหา ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้นิ่งดูดายแล้วก็ beauty lies now right to เขาอยากให้คุณแต่งตัวสวยๆนะ abundant painting เขากำลังมีแผนเร็วๆนี้นะคะที่จะ take action กับคุณ ในเรื่องของความรักอย่างแน่นอนนะคะทีนี้มาปิดท้ายรายการด้วย Talk about me นะคะ Talk about me inside his mind เป็นไพ่โปรดของทุกๆคนนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรด้วย Talk about me inside his mind นะจ๊ะ ฉันต้องการคุณมากกว่าสิ่งใด คุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14นะอ๋อหายเหนื่อยทันทีเลยนะที่คิดถึงคุณ คุณทำให้โลกของฉันสดใส เขามีความสุขอะเวลาที่อยู่ใกล้คุณเนาะคิดถึงแต่เธอเช้าค่ำพร่ำรำพัน รักเธอโดยไม่รู้ตัว เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วเขาก็รักคุณตอนไหนก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าเขาหวังดีกับคุณ เขาอยากให้คุณมีความสุข เขาชอบเห็นคุณมีความสุข เขาชอบเห็นคุณแต่งตัวสวยๆ แต่งตัวหล่อๆเท่ๆ หรือชอบเห็นคุณแบบดูดีมีสไตล์ แล้วก็แบบมีความสุขอะในชีวิตเขา เขาแอบมองคุณอยู่นะคะ ก็จบไปนะคะใน random ในค่ำคืนนี้หัวใจเขาเป็นอย่างไรบ้าง หัวใจเขาก็รักคุณนั่นเอง เขารักคุณค่ะนะคะ ก็จบไปค่ะ ฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา